สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ เอาละคลิปนี้นะ ขอเป็น topic ที่ว่า คุณเป็นคนรักหรือคุณเป็นตัวเลือกกันแน่เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใคร หากใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่พิมพ์เพิ่มเพื่อนในแอปเขียวได้เลยนะ ขออนุญาตใช้ไมค์นะคะ เสียงเริ่มไปแล้ว เสียงเริ่มไปแล้วนะคะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ หากใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่พิมพ์เพิ่มเพื่อนในแอปเขียวได้เลยนะ จองคิวกับแอดมินได้เลยจ้า ขอแบบสับแบบ ละเอียดยิบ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 นิดนึงนะคะ จะได้ออกมาแบบชัดเจนชัดเจนนะหลุดมือแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ มาดูกันซิว่าคุณเป็นคนรักหรือคุณเป็นตัวเลือก ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณก่อนค่ะ Eight of Cups Queen of Pentacles The Moon คุณยังรักยังเป็นห่วงยังกังวลเกี่ยวกับตัวเขาอยู่ คิดเยอะคิดมากด้วยบางทีคุณก็จินตนาการไปไกลเลยคิดไปไกลเลยว่าเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างงู้นหรือเปล่าสิ่งที่เขาทำหมายถึงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นหรือเปล่านะคะค่อนข้างที่จะกังวลรักและคิดถึงเขาค่ะ นะคะ พลังงานที่เห็นนะคะจะมีธาตุน้ำธาตุดินนะคะ แมว ไพ่กระเด็นแป๊บหนึ่ง ขอดูพลังงานของเขาสักนิดหนึ่งนะคะ พลังงานของเขาเป็นอย่างไรบ้าง Eight of Swords ต่างคนต่างคิดเยอะคิดมากเหมือนกัน The Magician Eight of Wands พลังงานของเขาเหมือนเขากลัว กลัวและกังวลคิดเองคิดมากคิดเยอะคิดไปเอง มันเป็นพลังงานของการคิดไปเอง แล้วคนคนนี้ชอบเชื่อความคิดตัวเองค่ะถ้าปักธงเชื่ออะไรก็จะเชื่อแบบนั้นนะคะแล้วก็เป็นคนที่ชอบเอาชนะด้วยนะคะคนคนนี้นะ แล้วก็ เป็นคนที่ทำอะไรจะมี passion มีไฟแต่ว่าเป็นคนค่อนข้างที่จะกระด้างสักนิดหนึ่งพลังงานของเขาเนี่ยก็คือถามว่า ยังมีการคิดถึงคุณไหมมีค่ะ แต่มีพลังงานของการจะเอาชนะชอบเอาชนะนะพลังงานที่เห็นนะคะจะมีธาตุลมธาตุลมมาแรงนะคะแล้วก็จะมีธาตุไฟค่ะ เราเข้ามาสู่ topic กันนะคะ ว่า เขามองคุณเป็นคนรักหรือเป็นตัวเลือกกันแน่ Queen of Swords ค่ะ Justice Ten of Pentacles Eight of Wands The Sun ไม่กดไม่ได้แล้วแหละ กริ่งฉันมา น่ะกริ่งหน่อยนะคะทำไมแม่หมอถึงกดกริ่ง เขาไม่ได้มองคุณเป็นตัวเลือกค่ะ ถึงเขาจะมีให้เลือกเยอะแยะ นะเขาไม่ได้มองคุณเป็นคนตัวเลือกค่ะ คุณเป็นคนสำคัญ นะคะ คุณเป็นคนสำคัญสำหรับเขานะคะ แล้วเขาก็รู้ค่ะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้ในตัวเหมือนกัน แล้วก็เป็นคนที่ ถ้าบทจะฟาดคือฟาดเลย บทจะนิ่มก็นิ่ม เหมือนเขาตัดสินใจแล้วอะว่าคุณเป็นคนสำคัญ เป็นคนในครอบครัวของเขานะคะ แล้วก็ความรู้สึกของเขามันเริ่มทวีคูณ มันเริ่มแบบมีความรู้สึก ที่มีต่อคุณมากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆเลยนะ มันไม่ได้เบาบางลง มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นั่นหมายความว่าคือบทสรุปของเราเลยนะคะ เขาไม่ได้มองคุณเป็นตัวเลือกค่ะ เขามองคุณเป็นคนรักนะคะ เขาไม่ได้มองคุณเป็นตัวเลือกนะคะ เอาละพลังงานตรงไม่ตรงยังไงฝากเมนไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กัน และเป็นค่าครูเล็กๆน้อยๆกับแม่หมอด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะฝากรีโพสต์ไปด้วยนะ เพื่อ ให้คนที่มีพลังงานตรงกันกับเราได้มาเห็นคลิปนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ เพื่อสร้างสะพานบุญกับตัวคุณเองด้วยสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่หมอต้องขอลาไปก่อน เหนื่อยจริงๆนะขอไปพักผ่อนก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูว่าถ้าพรุ่งนี้มีเวลาก็จะแวะมาทำคลิปให้อีกนะคะ เอาละสำหรับคลิปนี้แม่หมอขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ